คุณยิ้ม อาตมา กำลังมาเยี่ยมคุณ อาตมาได้ทราบเรื่องราวของคุณอยู่เสมอเสมอและคิดถึงอยู่เสมอ วันนี้ถือโอกาสมาเยี่ยมคุณโดยลักษณะนี้ ขอให้คุณ ทราบว่าอาตมา ทนอยู่ไม่ได้ ก็ต้องมาเยี่ยมในลักษณะนี้ คือพูดกันตามที่เราเคยพูดกัน ใน ยุค ที่แล้วแล้วมานู่น เรื่องที่จะพูดวันนี้ก็คือเรื่องแห่งความเจ็บไข้เพราะว่าคุณกำลังมีความเจ็บไข้
มีความเจ็บไข้ เราพูดกันถึงเรื่องนี้ ดีกว่า คือมันจะ ตรงกับเรื่องที่ควรจะพูด สำหรับความเจ็บไข้นั้น มันอยู่ที่ว่าเราต้อนรับมันเป็นหรือไม่เป็น ถ้าเราต้อนรับมันไม่เป็นมันก็เป็นความเจ็บไข้ที่ทนทรมานกลายเป็นคนโชคร้ายไป แต่ถ้าต้อนรับเป็นไอ้ความเจ็บไข้นี่มันก็จะกลายเป็นโชคดี คือมันจะเป็นหมอ ความเจ็บไข้จะกลายเป็นหมอสำหรับรักษาเราให้หายจากโรคทุกๆโรค โดยเฉพาะอย่างยิ่งคือโรคอวิชชา อวิชชา การขาดความรู้ เรื่องทุกข์เรื่องดับทุกข์ เรื่องทางดับทุกข์นั่น มันเป็นเหตุแห่งโรคทั้งปวง ทำให้โรคหายไม่ได้และสร้างโรค ทางจิตทางวิญญาณ ขึ้นมาอย่างมากมาย ความเจ็บไข้ ที่เรามีกันทั่วๆไปนี่แหละถ้าเราต้อนรับให้มันเป็น ต้อนรับให้ถูกวิธี มันกลายเป็นหมอ คือทำให้เรารู้เรื่องความเจ็บไข้จนเอาชนะมันได้ รู้อนิจจังทุกขังอนัตตา จนดับโรคอวิชชา เสียได้ ถ้าไม่รู้ตามที่เป็นจริง ในสังขารทั้งปวง คือว่าโดยที่แท้แล้วความเจ็บไข้นั่นมันหาใช่ความเจ็บไข้อะไรที่ไหนไม่ มันเพียงเป็นเพียงกระแสปรุงแต่งแห่งสังขารตามกฎของอิทัปปัจจยตา กระแสความปรุงแต่งแห่งสังขาร ที่กำลังเป็นไปตามกฎอิทัปปัจจยตา เรื่องนี้ คุณเคยฟังมามากมายในเมื่อเรามีโอกาสสนทนากัน ด้วยเรื่องธรรมะระดับนี้ บางอย่างคุณเข้าใจได้ดีกว่าคุณชำนาญ นี่ไม่ใช่จะยกยอ อะไร บอกไปตามที่เป็นจริงว่าไอ้ธรรมะบางอย่างบางประการ คุณเข้าใจได้ดีกว่าคุณชำนาญ คุณก็รู้ธรรมะ อยู่แล้ว ไม่ต้องพูด ในรายละเอียด ขืนพูดในรายละเอียด มันก็เป็นการสอนหนังสือพระสังฆราช เดี๋ยวคนเขาจะโฮเอาแต่อาตมาจะมาสอนหนังสือพระสังฆราชอยู่อีก การพูดนี่ ไม่ใช่เป็นการสอนอะไรเป็นแต่เพียงการเตือนเตือนให้ระลึกได้ ให้ระลึกถึงเรื่องที่เคยพูดกันมาแต่ก่อน ให้ระลึกถึงเรื่องที่เคยเข้าใจกันมาอย่างดีแล้ว พูดให้ระลึกได้ ในธรรมะที่เคยเข้าใจแล้ว ความเข้าใจมันทำงานเพียงว่ารู้เข้าใจชั่วขณะมันลืมไปก็ได้ สิ่งที่เราเคยเข้าใจนี่มันลืมไปก็ได้นั่นต้องเรียกกลับมา เอาความเข้าใจกลับมาทำให้เป็นความเห็นแจ้ง โดยประจักษ์แก่จิตอย่าให้มันลืมได้ ถ้ามีความเข้าใจแจ่มแจ้ง โดยประจักษ์แก่จิตแล้วเราจะเห็นว่าไอ้ความ เจ็บไข้นี่มันไม่ใช่ความเจ็บไข้อะไรที่ไหน มันเป็นเพียงกระแสไหลไปไหลไปแห่งการปรุงแต่งของสังขารตามกฎอิทัปปัจจยตา จิตอย่าไปรับเอามาเป็นของเรา ความเจ็บไข้เป็นของสำคัญของสังขารที่เป็นไปตามกฎแห่งอิทัปปัจจยตา อย่าเอามาเป็นของเรา อย่ามีตัวเราที่เป็นเจ้าของความเจ็บไข้ ให้จิตมันเป็นจิตที่เป็นอิสระไม่ตกเป็นตัวกูไม่มีอะไรเป็นของกูเพราะมันเต็มอยู่ด้วย สติปัญญา ถ้ามันสามารถท้าทายความเจ็บไข้เอามาสิมาสิมาให้ดูเล่นสนุกสนุกในฐานะเป็นกระแส การปรุงแต่งแห่งสังขารตามกฎอิทัปปัจจยตา มาสิมาสิ และเราก็เอาชนะมันได้มันก็พ่ายแพ้กลับไป ไม่มีตัวเราผู้เจ็บไข้ เพราะว่าเราไม่มีตัวเรา ความเจ็บไข้เป็นของสังขารจิตอย่ารับเอามาเป็นของเรา ไม่มีตัวเราผู้เจ็บไข้แล้ว มันจะเจ็บไข้ได้อย่างไร สำหรับนามรูปที่เหลืออยู่ โดยไม่มีความ ไม่มีไม่มีความเข้าใจผิดไม่มีความโง่เขลาไม่มีอวิชชานั่นไอ้นามรูปชนิดนี้มันฉลาด มันรู้จักหยุด นั้นไม่รับเอาความเจ็บไข้มาเป็นของตัว มันสมัครที่จะดับไม่เหลือเมื่อถึงคราวที่มันควรจะดับมันจะดับไม่เหลือด้วยความสมัครใจเมื่อถึงคราว ที่ควรจะดับ เมื่อเป็นดังนี้แล้ว ความเจ็บไข้นั่นมันก็ไม่มีพิษสงอะไรกันโว้ย นี่คอยมองดูว่าความเจ็บไข้นี้มันไม่มีพิษสงอะไรกับเราเพราะไม่มีเรามีแต่จิตที่เฉลียวฉลาด ดำรงอยู่ด้วยสติปัญญา สติปัญญามันก็ออกรับหน้าความเจ็บไข้ จนถึงกับว่ามันพ่ายแพ้หลบหนีหน้าสูญหายไป นี่คือความจริงใจว่ามีความเจ็บไข้และมีผู้เจ็บไข้นั้นไม่ใช่ความจริง เป็นความไม่รู้เป็นอวิชชาเป็นของมุสา คือมันไม่จริงมันเปลี่ยนได้เพราะมันไม่จริง ของจริงมันไม่มีตัวเราไม่มีตัวกูสำหรับเป็นผู้เจ็บไข้ แล้วความเจ็บไข้นั้นไม่มีความหมายอะไรเหมือนอย่างที่คนทั่วไปเขามีความหมาย มันเป็นเพียงกระแสแห่งความปรุงแต่งของสังขารทั้งหลายตามกฎแห่งอิทัปปัจจยตา อย่างที่ว่ามาแล้วเท่านั้น ความจริงอย่างหนึ่งที่ควรมองแต่ไม่ค่อยมีใครมอง คือความจริงอย่างที่พระพุทธเจ้าท่านได้ตรัสไว้ว่า โรค มันซ่อนอยู่แล้วในความไม่มีโรค ความแก่ซ่อนอยู่แล้วในความหนุ่ม ความตายซ่อนอยู่แล้วในความเกิด พูดกลับจริงก็ว่าความตายมันซ่อนอยู่แล้วในความเกิดเมื่อมีความเกิดมันก็มีความตายซ่อนมาอยู่ในนั่นเสร็จเพราะนั้นความเกิดต้องมีความตาย ซึ่งเป็นกระแสการปรุงแต่งแห่งสังขารตามกฎแห่งอิทัปปัจจยตา ความแก่มีซ่อนอยู่แล้วในความหนุ่ม เมื่อมันยังหนุ่มมันก็บ้าไปตามความรู้สึกของคนหนุ่มมันไม่รู้ว่าความแก่นี่มีซ่อนอยู่แล้วในความหนุ่ม ถ้าเห็นว่าความแก่มันมีซ่อนอยู่แล้วในความหนุ่มมันก็ไม่หลงในความหนุ่มเหมือนอย่างที่เคยหลง ไอ้โรคเนี่ยมันซ่อนอยู่แล้วในความไม่มีโรค ที่เรา อวดดี คุยกา อยู่ว่าสบายดีไม่มีโรคเรามีโชคดีเรามีอนามัยดีเราไม่มีโรคนี่มันคนโง่ เพราะว่าโรคนั้นมันซ่อนอยู่แล้วในความไม่มีโรค เดี๋ยวนี้ มันแสดงความไม่มีโรคแต่มันมีโรค ซ่อนอยู่แล้วข้างใน รู้เสียเถอะว่า โรคนั้นมันซ่อนอยู่แล้วในความไม่มีโรค ไอ้คนที่กำลังไม่มีปรากฏการณ์ของโรค ก็รู้ดีๆว่าเดี๋ยวนี้โรคมันซ่อนอยู่แล้วในความไม่มีโรคนั้น ขอให้มองเห็นชัดลงไปในความจริงข้อนี้ กล่าวย้ำอีกทีก็ได้ว่าความตาย ซ่อนอยู่แล้วในความเกิดมา ความแก่ ซ่อนอยู่แล้วในความนุ่มที่กำลังหลงไหล โรคซ่อนอยู่แล้วในความไม่มีโรคซึ่งกำลังอวดกันนัก นี่ถ้าใคร หาสิ่งที่มันซ่อนซ่อนซ่อนอยู่นี่ออกมาให้ได้หาพบแล้วฆ่าหัวมันมา ทำลายมันเสียด้วยสุญญตา คือสติปัญญาสูงสุดว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวงนั้นเป็นสุญญตา ไร้ความหมายแห่งความเป็นตัวตนมันไม่มีตัวตนพวกหนึ่งก็มีเหตุปัจจัยปรุงแต่งไปตามกฎของอิทัปปัจจตา ส่วนสิ่งตรงกันข้ามนั้นไม่มีการปรุงแต่งโดยกฎอิทัปปัจจตา เป็นพระนิพพาน เราหวัง ภาวะที่ไม่ถูกปรุงแต่ง โดยกฎอิทัปปัจจตา หวังพระนิพพาน เพื่อให้เรื่องมันจบให้เรื่องมันจบให้เรื่องมัน มันจบโดยที่ว่ามันไม่มีใครเกิดมันไม่มีใครแก่มันไม่มีใครเจ็บมันไม่มีใครตาย มีแต่กระแส ปรุงแต่งของสังขารทั้งหลายเป็นไปตามกฎแห่งอิทัปปัจจตา เห็นเท่านี้เรื่องมันจบ เห็นเพียงเท่านี้เห็นโดยปัญญาตามที่เป็นจริงเรื่องมันก็จบ เพราะมันไม่มีใครเกิดไม่มีใครแก่ไม่มีใครเจ็บไม่มีใครตาย อาตมาจะพูดไปอีกเท่าไรเท่าไรมันก็พูดแต่อย่างนี้เพราะความจริงมันมีเท่านี้มันมีเท่านี้ ความจริงมันมีเท่านี้นั่นขอคุณฟังแต่เพียงเท่านี้ก็พอว่า โดยความจริงแล้วไม่มีใครเกิดไม่มีใครแก่ไม่มีใครเจ็บไม่มีใครตาย สังขารทั้งหลายเปลี่ยนแปลงไปตามกฎของอิทัปปัจจตาก็เป็นเรื่องของสังขารทั้งหลาย โกยให้มัน สังขารทั้งหลายเอาไป อย่าเอามาเป็นเรื่องของตัวกูของกูคือความรู้สึกคิดนึกที่ผิดผิดของจิตที่อวิชชาหุ้มห่อ จงเปลื้องจิตออกมาเสียจากอวิชชาเป็นจิตที่เฉลียวฉลาด รู้สิ่งทั้งหลายทั้งปวงถูกต้องตามที่เป็นจริงแล้วมันก็จบ จิตนี้มันก็ไม่มีความทุกข์อีกต่อไป แม้สังขารจะดับมันก็ดับไปอย่างที่จิตนี้ไม่มีความทุกข์เลย นี่เรียกว่าจิตมันหลุดพ้นมันหลุดออกมาเสียได้จากความยึดมั่นถือมั่นในตัวตนและของตน แล้วก็จะเป็นคนยิ้มตลอดกาลยิ้มตลอดกัลปาวสาน คนคุณชื่อว่ายิ้มมันก็ดีอยู่แล้ว ก็ขอยิ้มตลอดกัลปาวสานเถิดก็มามาเยี่ยม แล้วก็พูดได้ เพียงเท่านี้ ขอลากลับไปทีก่อน คุณลองเปิดดู